สวัสดีนะคะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทยรัฐจะมาตากใบตอง เพื่อทำขนมข้าวต้มมัดนะคะ เป็นข้าวต้มมัดไส้ข้าวต้มเครื่องค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาออกกำลังกายให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ไทยรัฐมีใบตองนิดนึง ไทยรัฐก็เลยว่าจะมาตาก อยู่ที่บ้านไทยรัฐนี่แหละค่ะ น่าจะตากตรงนี้ก็ได้เนาะ ใบตองมันมีนิดเดียวไทยรัฐก็เลย เอามาตาก ถ้ามันตากได้ก็จะเอาอย่างอื่นห่อด้วยนะคะ เอาอะไรนะ แผ่นโฟมอะไรเนี่ยค่ะ นะคะ เรามาออกกำลังกายนิดนึง วันที่เราอยู่บ้านนะคะ ยืนตรงนี้นะคะ เออ ตรงนี้แหละ ไม่ตกตรงนั้นนะ ได้ไหมคะ ยืนตรงนี้เนาะ เห็นชัด ตรงนี้ดีกว่า โอเค น่าจะตรงนี้มากกว่า โอเค หนึ่งสอง ไทยรัฐจะบริหารแบบช้าๆนะคะ ให้ได้ทุกส่วนของร่างกายคิดว่า จำท่าไหนได้ก็จะทำท่านั้นนะคะ โอเคนะ บริหารธรรมดานี่แหละค่ะ เอ่อ เพราะว่าเรากระโดดไม่ค่อย แข็งแรงเนาะ เราก็บริหารท่า ธรรมดาธรรมดา ท่าที่เราเรียนมาสมัยเด็กๆก็ได้ แล้วก็ เหมือนกับผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ได้ยืดเส้นยืดสายสักนิดนึง อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วจำท่าที่เขา ดูใน อ่า YouTube ดูดูที่เขา ใน Facebook อะไรก็ตามที่เขาออกกำลังกาย แล้วก็จำมาเป็นท่าที่เราจำได้ นะคะ บางท่าเราจำไม่ได้เราก็ไม่ต้องทำ เพราะว่ามันก็ยากอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าต้นขาไทยรัฐใหญ่ ไทยรัฐก็อยากให้มันลดบ้าง ใหญ่จริงๆนะคะ ทำสักสี่ครั้งเนาะ แล้วก็ผ่อนคลาย ทำช้าๆไปเรื่อยค่ะ บริหารก็บริหารร่างกายอยู่บ้านนะคะ แล้วก็หายใจปกติที่เราหายใจ กี่ครั้งแล้วเมื่อกี้สามครั้งหรือสี่ครั้ง โอเคนะคะ เราก็ ทำท่าที่เรา ไม่ต้องหนักมากสำหรับคนที่เราไม่เคยบริหารหนักนะ เราก็จะรู้สึก เมื่อย บางท่าเราก็จำมาจากที่โรงเรียนที่เราทำงานเราออกกำลังกายกันในช่วง น่าจะพักอ่ะกินหาช่วงพัก เราก็จะมีหัวหน้าก็พาออกกำลังกายซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะได้คุยกันด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ นะ แล้วอยู่บ้าน ช่วงนี้มีเวลาอยู่บ้านมากเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานข้างนอกมากใช่ไหมคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย ก็ มาออกกำลังกายให้ทุกคนดูเนาะ แล้วก็มีท่าหนึ่งที่ อันนี้ก้นนะเขาว่า เขาก็นั่งฮึด ฮึด เอาสักสิบ สามเอายี่สิบซะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมคะเราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สิบ สิบเอ็ดคนอื่นเขาก็ออก สิบสอง สิบสามเห็นไหมเด็กๆก็ว่าเขาออก สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดออกกำลังกายที่บ้าน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบรอห่อรอห่อข้าวต้มอะค่ะ แล้วก็ตากนี่ด้วยแล้วก็ ต่อไปก็เอาท่าที่เราจำได้นะคะ ถ้าบางท่าไทยรัฐก็จำเข้ามา ก็เตะ ฮึด มันได้ขา ติ อะไร สี่ ห้า หก เอาสักสิบ เก้า สิบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ก็จำ ห้า ฟังช้าๆหก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ นะคะ แล้วก็เราก็จะมีอีกท่าหนึ่ง เอาท่าที่เราจำได้นะคะ เราก็จะ ยืนแบบนี้ แล้วก็เหมือนกับเราตีเข่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตีเข่า เป็นข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไป ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราจำท่าไหนได้ก็ทำ หนึ่ง สอง มันได้อะสาม สี่ ทำช้าๆก็ได้หรอ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครั้งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สามข้างนี้ไม่ค่อยถนัด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ท่าต่อไป นะคะ หนึ่ง สอง สามโอเค เอาขาออกไปข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนป้าย ข้างละสามก็ได้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนั่นแหละ เราก็ได้ หรือว่าเราจะทำท่าแบบนี้ก็ได้บริหารแขนไป มาอย่างนี้ เพราะแต่ละ ถ้าดูหลายอย่างแล้วก็บางอย่างเราจำไม่ได้เราก็เอาที่จำได้ มาทำช่วงเราอยู่บ้าน พอได้เราไม่ต้องนั่งอยู่โซฟามากหรือว่านั่งอยู่โซฟามากนะคะ มันก็ได้ผ่อนคลายด้วย นะคะ อากาศก็ดีไม่หนาวค่ะวันนี้แดดออก ก็ถือว่ามาเอาวิตามินก็แล้วกัน ปกติเราก็ไม่ค่อยชอบหรอกอยู่กับแดดแต่มันอุ่นๆ โอเคอยู่ค่ะ โอเค เราก็สะบัดสะบัดสะบัด นะคะ ถ้าเรา จำไม่ได้ เอาท่าไหนอีกคะแล้วก็ ตีเข่าไปข้างหน้าก็ได้เออ เอาเข่าออกไปข้างหลังเออสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบก็แล้วกันปกติก็สิบห้านะเขาเห็นเขาทำ หนึ่งเพราะว่าเราไม่ต้องหักโหมครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมคะ ทีนี้ เราก็ได้ท่าบริหารหลายท่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เหมือนกับเรา เดินซ้ายเดินขวาขยับบางทีเราอยู่กับที่ นะคะ ขยับไปขยับมาได้ค่ะ เหมือนเรา เราก็ขยับไปหน้าเฮ้ย เราไม่ต้องมีเพลงก็ได้นะคะ ถ้ามีเพลงมันก็จะสนุกมันเดินไปเดินมา ก็ออกกำลังกายไป นี่ก็ นะคะ ตูดนิดนึงตูดนิดนึง หนึ่ง ส สาม สี่น่าจะห้าพอค่ะ หกห้าโอเคไม่หกค่ะเพราะว่าต้องดูสภาพตัวเองด้วย เพราะยืนไม่อยู่ขาไม่แข็งแรงใช่ไหมช่วงนี้ไทยรัฐทำ เออเขาเรียกอะไรเราไม่ได้ทำงานเยอะปกติเราทำงานเยอะเราไม่ได้ออกกำลังกายหรอกค่ะเพราะว่าไทยรัฐทำความสะอาดเดินอยู่แล้ว นะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ปกติไทยรัฐทำความสะอาดมันก็เราก็เดินอยู่แล้ว ก็จะไม่ออกกำลังกายมากเท่าไหร่เพราะว่ามันเมื่อยไปหมดแล้วพอกลับถึงบ้านใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้ก็ เราไม่ได้ไปทำอะไรอยู่แต่บ้านแล้วก็ทำนิดนึง ใช่ไหมคะเราก็ ออกกำลังกายบ้างก็ ดีค่ะ เอาหมุนเอวธรรมดานี่แหละค่ะ จำท่าไหนได้ นะคะแล้วท่านี้ที่เขาเขาบอกว่าท่านี้อ่ะ ถ้าเราทำ จะทำให้ต้นขาเรา ทำสักร้อยครั้งแต่แฟนบอกว่าอย่าไปหักโหม ทำท่าเดียวนะร้อยครั้งแล้วขาเราจะกระชับว่ามัน ขึ้นไป แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ แล้วบางคนเขาก็จับไว้อย่างนี้เนาะแต่บางคนเขาก็พอลงก็อย่างนี้แล้วแต่ ได้หมด ถ้าไปอย่างนี้มันก็ได้แขน แต่แต่มีตรงช่องนึงถ้าเราเห็นเขาทำท่านี้เขาบอกว่าร้อยหนึ่งเราจะกระชับตรงนี้ได้ นะคะ ไทยรัฐมาบริหารแล้วก็ตากเอ่อ เขาเรียกอะไร ตากเอ่อ ตากใบตองนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไทยรัฐจะไปห่อข้าวต้ม ก็ต้ม ให้ทุกคนดูนะคะสักพัก ออกกำลังกายเสร็จแล้วเขาแล้วใบตองมันแห้งสักหน่อยหนึ่งเพราะอยากจะทำใบตองสักอย่างน้อยก็สองห่อสามห่อก็ยังดีถ้าจะทำอันนี้ใบตองที่ไทยรัฐซื้อมานานแล้วนะคะ ท่านี้ก็ดีค่ะ เราดีดตัวไปเรา ไปออกข้างนอกก็ได้ ใช้บริเวณแถวบ้านเรานี่แหละค่ะบ้านไทยรัฐเองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไทยรัฐจะไปออก ที่อื่นให้ดูอีก ที่ถ้าได้เริ่มเดินออกกำลังกายนะคะแต่วันนี้ไทยรัฐจะห่อข้าวต้มไทยรัฐก็เลยไม่ได้ออกกำลังกาย นะคะ เดี๋ยวยังไง อยากอยากจะรู้แฟนดูนั้นชั่วโมงให้ดูว่าจะออกสักสิบนาทีห้านาทีได้ไหมอะไรนะ หรือว่าสิบกว่านาทีเดี๋ยวเขาจะมาบอกแล้ว ให้ไทยรัฐได้ ออกไปได้หมดเลยค่ะ ออกรอแฟนบอกหมดเวลายัง บอกเขาอยู่ว่าให้ฉันออกสักสิบกว่านาทีก็สิบห้านาทีก็ได้แล้วแต่เธอมาบอกฉันด้วยนะอะไรแบบนี้ ก็ เห็นไหม ได้หมดเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเดินไปด้วยหนึ่งสองสามเย้หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสาม เอ็นแผ่นเคาะประตูแล้วค่ะโอเคโอเค โอเค บอกแล้วค่ะว่าได้ประมาณสิบกว่านาทีแล้วที่เราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะเราไม่ต้องหักโหมได้วันละนิดก็เอาแต่ไทยรัฐก็ออก บางวันไทยรัฐก็ออกแต่ไม่ได้ถ่าย เมื่อวานนี้ออกอยู่หน่อยนึง ออกท่าท่าเอวอะไรเนี่ยค่ะ แต่ไทยรัฐก็อยากมาออกข้างนอก นะคะ แล้วเรายังไง ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะเดี๋ยวจะห่อข้าวต้มเครื่องให้ดูค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงๆนะตรงนี้